ลอยกระทงบนน้ำแข็งหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาลอยกระทงบนน้ำแข็งที่เย็นสุดขั้ว ติดลบถึง 10 องศาเซลเซียส เป็นครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับการลอยกระทงบนน้ำแข็ง ที่สโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ของเรานะคะก็ได้จัดกิจกรรมนะคะลอยกระทงน้ำแข็งซึ่งเป็นการลอยกระทงน้ำแข็งแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะวันนี้ท่านผอของเราก็จะมาลอยกระทงน้ำแข็งด้วยแต่ว่าด้านหลังของท่านผอตรงนี้นะคะจะมีสไลเดอร์ยักษ์ค่ะพี่ๆซึ่งเป็นไฮไลท์ของทางสโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์วันนี้ขอ
โดยนายพุทธิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้กล่าวว่า
ในช่วงเทศกาลยี่เป็งนะครับหรือว่าวันลอยกระทง ของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 26 27 28 29 30 นะครับ ก็เริ่มจาก การ ให้อาหารที่เป็นกระทงนะครับกับสัตว์นะครับ จุดแรกเลยเนี่ยเราจัดเตรียมไว้ที่ ส่วนจัดแสดงฮิปโปโปเตมัสนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับก็สามารถที่จะลอยกระทง เป็นอาหารให้กับฮิปโปโปได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ 1 ส่วนจุดที่ 2 นั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่ แปลกใหม่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับก็คือ ที่ Snow Buddy Winterland หรือว่าส่วนจัดแสดงหิมะของเรานะครับก็นักท่องเที่ยวที่ เข้าไปเล่นใน Snow Buddy หรือว่าหิมะเทียมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะลอยกระทงซึ่งเจ้าที่ทาง Snow Buddy เนี่ยได้จัดเตรียม กระทงไว้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะ ไปลอยกระทงบนหิมะได้เลยนะครับก็เป็นจุดที่2นะครับ จุดที่ 3 นั้นก็จะเป็นส่วนจัดแสดง เพนกวินนะครับ ส่วนจัดแสดงสัตว์เพนกวินนะครับก็จะมีการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับเป็นลักษณะของ กระทงที่เราจัดเตรียมไว้เนี่ยกระทงเนี่ยจะเป็นกระทงหลากสีเพื่อที่จะให้เพนกวินนั้นนะครับมี ใช้ประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยนะครับได้เห็นสีต่างๆแล้วก็เราก็จะใช้ ปลาทูนะครับไปเสียบไว้แล้วก็ให้เพนกวินนั้นได้มารับปลาทูในบริเวณนั้นนะครับเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับในสวนสัตว์เนี่ยนะครับนอกจากที่เราจะให้อาหารสัตว์แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ให้เขาได้ใช้ประสาทสัมผัสของเขานะครับเพื่อเป็นการทำให้สัตว์นั้นมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สวัสดิภาพสัตว์ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วจุด นี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุด สุดท้ายในส่วนของสวนสัตว์ที่จะจัดเตรียมไว้ เพราะเนื่องจากว่าเรามีโบราณสถานวัดกู่ดินขาวนะครับ ซึ่งมีอายุมากกว่าเมืองเชียงใหม่ ดังนั้นแล้วเนี่ยโบราณสถาน สำคัญแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ ให้กับนักท่องเที่ยวนั้นนะครับสามารถที่จะมาแขวนโคมนะครับเพื่อเป็นสักการะ เป็นพุทธบูชานะครับ ใน พระที่ประดิษฐานที่วัดกู่ดินขาว ซึ่งประกอบไปด้วยพระนวพุทธมหาบารมีนะครับแล้วก็พระศรีสักยมุนีสตบุรีละวบูชา และตลอดจนถึงพระพุทธรูปอีกหลายองค์นะครับมา จน ครูบาเจ้าศรีวิชัยด้วยนะครับก็เชิญนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยว ที่ขึ้นมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้แวะเวียนมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเรา เสียเงิน เพียง130 บาทนะครับก็สามารถที่จะทำกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 30 เลยนะครับ ส่วนจัดแสดง Snow Buddy Winterland เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 26 27 3 วัน นะครับส่วนในจุดต่างๆเนี่ยก็คือทั้ง 5 วันเลยนะครับจนถึงวันที่ 30 เลยก็เรียนเชิญนะครับเราก็พยายามที่จะ สร้างสีสันแล้วก็สร้างความสุขให้กับประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยที่มอบนโยบายให้กับพวกเราได้ดำเนินการครับ
วลิศลา ทินนา นิว108 รายงาน